สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปที่แล้วมีการตัดต้นกล้วยไป 3 แบบนะครับ เราจะมาติดตามผลนะครับ เหตุผลของการตัดก็คือต้นกล้วยใบกล้วยเนี่ยมันล้ำไปในเขตเพื่อนบ้าน เราตัดปัญหาที่จะไม่เป็นต้นเหตุนะครับ เพื่อนบ้านเราดีมากครับผมแต่เราจะต้องป้องกันกล้วยนะครับ มาดูนะครับ วิธีการตัดต้นกล้วย 3 แบบเนี่ยตัดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แก้ไขอะไรได้บ้าง มาดูเลยครับเพื่อนๆครับ ดูต้นกล้วยต้นแรกที่เราทำการตัดนะครับ เราไม่ได้ตัดต้นเขาเตี้ยติดดินนะครับ ผมเราตัดประมาณนี้นะครับเขาก็จะแตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ เนื่องจากต้นกล้วยต้นนี้โตแล้วนะครับ ผมเอาละเรามาดูต้นที่2นะครับ ต้นที่2เนี่ยคือเราทำลายและตายแล้วนะครับเนี่ยครับ แล้วตรงนี้ก็เลยทำเป็นคอกของบ้านของน้องแซมสันนะครับเนี่ยครับให้เขาอยู่ในนี้นะครับ ผมเอาละมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นเดียวกันที่เราตัดนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คือว่าเขาตายแน่นอนนะครับ เขาจะไม่แตกยอดเหมือนกับต้นแรกนะครับ เพราะว่าเขาแก่เกินไปนะครับ แก่เกินไปเนี่ยและไส้ตรงนี้ของเขาเนี่ยตันหมดแล้วนะฮะไส้แก่หมดแล้วเขาจะไม่แตกยอดนะครับ คือตาย ถ้าเราจะตัดจริงๆเนี่ยเราจะต้องค่อยๆตัดจากข้างบนนะครับ ข้างบนค่อยๆไล่ลงมาแล้วถ้าดูว่ามีไส้อ่อนที่จะแตกยอดออกมาได้เนี่ยเราก็ตัดได้นะครับ แล้วมาดูต้นที่3ครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้นะครับ ต้นที่3นี่ครับ เราทำการตัดก็คือตัดใบนะครับ ผมทำการตัดใบนะครับเนี่ยฮะเราตัดใบออกก็ทำให้ใบเนี่ยไม่ล้ำไปในเขตเพื่อนบ้านนะครับผมก็ยังดีกว่านะครับ ถ้าเกิดใบของเขาเยอะเกินไปเนี่ยนะครับเนี่ยเพื่อนๆมาดูนะครับ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะพอเราตัดใบปุ๊บเนี่ยก็อยู่ในเขตบ้านของเราไม่น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกหวีออกปลีนะครับเนี่ยต้นนี้เนี่ยวิธีการตัด3แบบเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับลองทำดูนะครับ